หรือไม่ก็เรียกก็ พายุตูดนะครับผม
ทำไงครับ
ก็ เวลาตดนะครับกางเกงอ่ะมันแนบเนื้อนะครับ
ครับ
มันแนบเนื้อแบบนี้มันก็ไม่มีอะไรถ้ามันมีลมมาเนี่ย ลมมันก็ระบายออกไม่ได้เป็นเกงยีนนะครับ
อ่า
ตดพอตดปุ๊บเนี่ย มันจะเป็นป่องๆตรงนี้นะครับ
บอก
ป่องๆครับเพราะว่าไม่มีอากาศระบายครับ
ออกไม่ได้ออกไม่ได้ออกไม่ได้
ครับผม
อ่า
ตรงนี้นะครับ
แล้วเราทำไงดีคะแก้ปัญหาได้ไงดี
เราก็ต้องค่อยๆรีดครับ
อ๋อรีด
รีดจากตุงๆค่อยๆรีดไปนี้ครับ รีดรีดเข้าไปรีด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 พอมันออกมาจากปลายขามันก็เสียงดัง ตดมันก็จะออกไปบางวันก็มีตดอย่างเดียวบางวัน
อ่า
มาจากไหนไม่รู้ครับ เป็นพายข้าวโพดเลยครับบอกตรงครับ